สวัสดีครับ ครับหลังจากที่ ห่อตุ่มนะครับห่อตุ่มไปแล้วนะครับห่อตุ่มตอนนะครับ นี่ ตุ่มตอนเพื่อจะมาตอนตอปลานะครับ ตอป่าองุ่นเพื่อต่อไปเราก็จะไปนำไป ติดตาพันธุ์ดีนะครับ ตั้งแต่ งวดก่อนที่ผมตอนไว้นะครับ จะมาให้เบิ่งนะครับนี่มันก็แตก มันออกรากนะครับรากมันก็ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ อันนี้เจ้าอันนี้นะครับ อันนี้ผมจะปอกเปลือกออกนะครับ อันนี้ก็จะได้1 2 2นี่นะครับ2แล้วก็มา3ตัวนี้นะครับ3 4แล้วก็มา5นะครับ แล้วก็6นะครับ ลำนี้จะได้อยู่6ตุ่มนะครับ6ตุ่ม นี่นะครับมันแตกหาก แตกรากออกมานะครับ สังเกตเห็นไหมครับ นี่ผมก็แตกออกมานะครับ นะครับ นี่นะครับนี่ แตกมาแล้วอันนี้ที่ผมตอนไว้ตั้งแต่งวดก่อนนะครับ อันนี้มันจะได้6นะครับก็ ห่างกันกับประมาณคืบกว่าๆแหละครับ คืบกว่าๆนะครับ ตอนต่อปลานะครับ กระตอกระบ่แจ้มากนะครับแจ้ก็ได้ที่กันนะครับอันนี้ผมตอนตอแจ้นะครับเนี่ยอันนี้มันก็แจ้นะมันก็ออกดีนะครับ อันนี้แต่ว่านี่ผมจะตอนตอเขียวๆอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่ามีบ่หลายนะครับมีต้นตอนี่บ่หลายปานใด นะครับมีอยู่ พอดีผมสั่งองุ่นพันธุ์ดีมา ชุดนั้นก็20กว่าต้นนะครับพอดี3ต้นนี้มันบ่เกิดนะครับมัน ติดตามตายนะครับ ตอพันธุ์ดีตาพันธุ์ดีมันตายนะครับมันก็เลี้ยงต้นนี้มันก็เลยปลูกไว้เลย นะครับก็ได้เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้ปรากฏว่าใหญ่ แต่มี3ต้นนะครับนี่ ระยะห่างจากตุ่มต่อตุ่มก็ประมาณสักคืบกว่าๆนะครับประมาณสักคืบ กว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ก็เบิ่งไปนะครับประมาณ เดี๋ยวจะมาอยู่นี่ตัวนึงนะครับ อันนี้สิได้อยู่6ตุ่ม ตุ่มหรือ6ตุ่มเลย นี่นะครับประมาณคืบกว่าๆนี่มาอยู่ตัวนี้ นะครับแล้วก็ ขึ้นมาอันนี้สิห่างจังน้อยมาอยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ตัวนี้นะครับ นะครับ ที่ผมเฮ็ดไปนะครับ นี่ผมก็เฮ็ดนี่ผมก็ติดตุ่มเลยแล้วครับ ตัวนี้1ตุ่ม2ตุ่ม3ตุ่มนี่ครับ แล้วก็กิ่งนี่นะครับกิ่งนี้มันก็ติดไปแล้ว นี่ นี่นะครับ มาประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สังเกตเบิ่งอันนี้ผมก็เฮ็ด อันนี้ผมก็ตอนเล่นๆไปนะครับ ตอนนั้นมันก็ออกนะครับ แตก รากออกมาตั้งหลายนะครับ ขาว ก็บ่ทันได้ตัดลงชำหรอกครับ เพราะว่าทันได้ตัด ออกมาใส่ถุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ตอนเอากิ่งนี้ไปก่อนนะครับ จะเอากิ่งนี้ไปก่อนนะครับ ขึ้นไปนะครับ นี่ นะครับ ก็เฮ็ดต้มไว้ มื้อเช้านี่ก็นั่งเฮ็ดต้มได้19ต้มนะครับ19ต้ม นะครับ19ตุ้มแต่ว่าไอ้ที่ตอนไว้ตัวนั้นก็หลายตุ่มคือกันนะครับ ประมาณ6-7ตุ่ม6ตุ่ม7ตุ่มนะครับ นี่นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับต่อไป แล้วก็สิมากิ่งนี่นะครับนี่ก็สิกิ่งนี่ ที่เพิ่นแข็งแรงนะครับ กิ่งนี้ นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ก็ได้ครับกิ่งนี้ ก็สิไปนี่นะครับเนี่ย มันก็สิออกไปหันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหนวดเพิ่นก็ตัดออกคือกันแล้วครับเนี่ยหนวดก็ ตัดหนวดเพิ่นออกนะครับ ก็บ่ต้องเอาแก่มากนะครับเอาขนาด เอาแก่หลายก็บ่ดี ก็พอดีๆนะครับก็เบิ่งเอานะครับพี่น้อง เพื่อนๆก็เบิ่งเอานะครับว่าสิชอบ ตอน ตอที่แก่หลายหรือบ่แก่นะครับ ของผมมัน มีน้อยนะครับ ก็ ตอนขึ้นไปนำแล้วก็เลี้ยงไปนำนะครับ เลี้ยงมันไปนำนะครับ เราบ่ได้ไปเร่งอิหยังมันหลายขนาดนั้นนะครับค่อยๆค่อยๆนั่นไปนะครับ นี่ อันนี้หนวดเพิ่นตัดออกนะครับ นี่ก็หนวดเพิ่นนะครับตัดหนวดออก นี่ก็หนวดนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับที่แตกห่าออกหมดนะครับนี่ นี่ขาวๆนี่มันก็เป็น ที่ตอนไว้แต่ชุดก่อนนี่ครับนี่ ออกรากแตกรากออกมาแล้ว แล้วก็วันนี้โผล่ออกมาเลยนี่ วันนี้โผล่ออกมาเลยนะครับเนี่ย กิ่งนี่นะครับ กิ่งนี่ก็จะไปนี่นะครับเนี่ย ก็จะขึ้นไปนี่ ก็น่าจะพอดีแหละครับประมาณจะ10กว่าตุ่มนะครับมัน18 19ตุ่ม19ตุ่มนะครับที่มัดตุ่มไว้นะครับ ก็สิเป็นกิ่งนี้กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เราก็ตัดหนวดออก ตัดหนวดมันออก ห่างประมาณจะคืบกว่านะครับประมาณจะ3 ข้อ 4 ข้อนะครับ อันนี้ก็ตัดหนวดมันออกก่อนแต่งหนวด แต่งหนวดแล้วก็ปอกล่อเลยครับ อันนี้มันได้อยู่นี่นะครับได้นี่มันก็จะมาเอา มาประมาณนี้ นะครับจากนี้มาก็จะขึ้นมาพี่ ที่ขึ้นมานี่ก็จะ1 1 2 3 4 5 6 7ก็จะได้7ตุ่มนะครับ ตอนนี้ก็กิ่งนี่ก็จะได้7ตุ่ม นะครับ ก็จะได้7ตุ่มนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับพี่น้องเพื่อนๆก็เบิ่งเอานะครับอันนี้ก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมเสียแบบนี้นะครับ ก็คอยแจ้งกันไปคอยเบิ่งกันไปนะครับ เพราะว่าพอได้ คันสิไปซื้อเพิ่นก็แพงนะครับ ซื้อก็แพงเราก็มาตอนเอาก็บ่ได้แพงดอกแต่ว่าเรามาตอนเอาแล้วก็ติดตานะครับ เราก็ติดตานะครับเอาตาพันธุ์ดีมาติดเอานะครับเพราะว่าของผมก็รอตาพันธุ์ดีที่จะออกก็หลายอยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ พวกนี้ก็รออยู่ครับนี่ ก็สิพอมีนะครับพอมี ตาพันธุ์ดีนะครับ นี่นะครับพอมีตาพันธุ์ดีสิมาติดอยู่ครับ ก็สิ อันนี้ก็องุ่น3 เดือนนะครับนี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ3 เดือนนะครับ นี่3 เดือน นี่นะครับต่อเพิ่น องุ่น3 เดือนนะครับ3 เดือนประมาณนี้นะครับ ตัวแต๋วไงนะครับตานี่ นี่ โน่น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 นะครับ องุ่น3 เดือนนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม กาคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ